บันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าห้าแปด จ้างบริษัทต้าเหว่ยจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์มูลค่า สองพัน บาท โดยชำระเป็นเงินสด บริษัทได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์สอง และออกใบหักภาษี ณ ที่จ่าย ให้บชก.ต้าเหว่ย ให้คลิกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow เลือก Invoice บริการนะครับ สองจุดหนึ่ง ซื้อสด ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงินนะครับ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการเงินสดนะครับ กด เอฟ สาม เพิ่มครับ เลขที่นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ กด Enter ครับ จะได้เลขที่อ้างอิง บี ยู ให้เราใส่นะครับ เลขที่อ้างอิงนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ กด Enter ครับ วันที่เอกสารนะครับ ยี่สิบสอง ศูนย์หนึ่ง ทับห้าแปด ครับ ผู้ขายรหัสนะครับ ใส่จุดกด Enter นะครับ เลือก เอส สาม ก็คือบริษัทต้าเหว่ยจำกัดนะครับ คอลัมน์ T นะครับ ให้ใส่เลข แปด ครับ รหัสสินค้าใส่จุดกด Enter ครับ จี หก นะครับ ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ จำนวน หนึ่ง ครั้ง ราคาหน่วยซื้อนะครับ สองพัน บาท จะทำการนะครับ บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับ โดยตรงนี้ครับ ใส่ S นะครับ จะได้ประเภทเอกสาร เอ็กซ์ แอล นะครับ ใบหักภาษี ใบภาษี หัก ณ ที่จ่าย บริษัท หักนิติบุคคลยื่น ภงด ห้าสาม นะครับ เอกสารภายในเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เลขที่อ้างอิง สี่ศูนย์ศูนย์สอง วันที่จ่ายนะครับ ยี่สิบสองทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะครับ วันที่ยื่นภาษีก็คือวันเดียวกันครับ เงื่อนไขก การหักภาษีนะครับ คือหนึ่งนะครับ หักณที่จ่ายตามมาตรานะครับ ให้เลือกหนึ่งนะครับ มาตราสามเตระสะนะครับ ยื่นภาษีเดือนปีนะครับ ศูนย์หนึ่งทับห้าแปดนะครับ ลำดับในรายงานภาษีนะครับ ศูนย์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 หนึ่งครับ ประเภทเงินได้นะครับ ค่า ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ครับ กด Enter ครับ จำนวนเงินได้ครับ สองพัน นะครับ อัตราภาษีนะครับ ใส่เลขสามครับ กด Enter เลยครับ จะได้มูลค่าภาษี หกสิบ บาทนะครับ รวมมูลค่าภาษีหักที่จ่าย หกสิบ นะครับ กด เอฟ สิบ เซฟได้เลยครับ แบบนี้แล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ จะได้การบันทึกบัญชีนะครับ เดบิตค่าจ้างและค่าบริการ สองพัน บาท เดบิตภาษีซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เครดิตเงินสด สองพันแปดสิบ บาท เครดิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย หกสิบ บาทนะครับ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ